สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม มาแล้วพี่น้องครับผม มื้อนี้พี่น้องครับผม ได้เมนูเด็ดสู่พี่สู่น้องนะครับ กินข้าวแซ่บๆนำกันครับผม ก่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องครับผม มาพี่น้อง วันนี้ได้เมนูอ่อมหมูพี่น้องครับผม ใส่ผักหลายๆ แซ่บๆ ซดน้ำกับข้าวสวยแซ่บๆนำกันครับผม บ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องครับผม เทใส่จานครับผม ไปครับ ครับผมพี่น้องครับผม ตอนนี้เทใส่จานเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม ควันห่วยๆ ฮ้อนๆ นี่แหละพี่น้องครับผม แซ่บๆนำกันครับผม มา ข้าวสวยพี่น้อง นี่ ข้าวสวยนะครับ บ่าวยะกินข้าวสวยพี่น้องครับผม ซดฮ้อนๆ มา ลงมือครับพี่น้องครับผม ไปครับ โอ้โห ร้อนๆ ควันยังลอยเลย พี่น้อง โอ้โห คำใหญ่ แซ่บๆ พี่น้อง ใส่ผักเยอะๆ นะครับพี่น้อง อ่อมเนี่ยใส่ผักหลายๆ นี่วันนี้นะครับ นี่พี่น้อง ดอกแคนะครับ ผักชีพี่น้อง ผักกวางตุ้ง โอ้ย แซ่บๆ นี่ ผักกาดด้วย ผักแฮงหลายแฮงแซ่บ ใส่หมูสามชั้น ดอกแค ผักกาดผักแกมพี่น้องครับผม มะเขือ มะเขือ ลืมเอิ้นพี่เอิ้นน้องอีกแล้วพี่น้องครับผม มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกันครับผม มาเด้อครับ มาเด้อครับ โอเคครับพี่น้องครับผม ตอนนี้พี่น้องบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พาน้องนะครับ กินแกงอ่อมพี่น้องครับผม อ่อมผักใส่หมูสามชั้นนะครับ แซ่บๆ นำกันครับผม ถ้าเกิดบ่าวยะพี่น้อง กินไม่ดีกินไม่สุภาพ กินมูมาม มีวาจาไหนที่ไม่เหมาะสมนะครับ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวยะเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดี สวัสดีครับผม ไปครับ